ครับผมกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapongchanal นะครับวันนี้โชว์ราคาให้ดูหลาๆเลยนะครับผมเพื่อที่จะได้ดูไปด้วยแล้วก็ฟังยุทธพงศ์ไปด้วยนะครับอยู่กับผมแอดมินยุทธฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับยุทธพงศ์ด้วยนะครับผมวันนี้ราคาสวยๆนะครับลงของพี่เจตนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับผมเริ่มกันที่หมอนทองนะครับพ่อแม่พี่น้องครับดูไปด้วยฟังไปด้วยนะครับผม AB นะครับ2-5.5 กิโลกรัมอยู่ที่ 90-100 นะครับแล้วก็เกรด C นะครับผม 2-5.5 กิโลกรัมอยู่ที่ 75-80 นะครับ ABC อยู่ที่ 95 นะครับ เกรด D นะครับ 1.3 กิโลถึง 1.9 กิโลกรัมนะครับอยู่ที่ 75 บาทนะครับผมตกไซส์อยู่ที่ 75-80 นะครับส่วนโบเค่อยู่ที่ 50 นะครับหมอนตำหนิอยู่ที่ 30-35 นะครับชะนี AB นะครับ 2-5 กิโลกรัมอยู่ที่ 65-70 นะครับส่วน ABC อยู่ที่ 65 นะครับผมเกรด C นะครับผม 2-5 กิโลกรัมอยู่ที่ 50 นะครับ ส่วนตกไซส์อยู่ที่ 40 ครับผมส่วนหางนะครับอยู่ที่ 30 บาทครับท่านผู้ชมครับเอามาต่อกันเลยนะครับต่อกันที่พวงมณีนะครับ ABC 1.5 กิโลกรัม up อยู่ที่ 95 นะครับเกรด D นะครับ 1.2 กิโลกรัมถึง 1.5 กิโลกรัมอยู่ที่ 65 ครับหางอยู่ที่ 40 ครับต่อกันที่ก้านยาวเลยนะครับผม ABC 1.8 ถึง 5 กิโลกรัมอยู่ที่ 100 นะครับเกรด C 1.8 กิโลกรัมถึง 5.5 กิโลกรัมอยู่ที่ 65 ครับกระดุมนะครับ ABC 1.7 กิโลกรัม up อยู่ที่ 70 บาทครับผม เกรด D นะครับ1ถึง 1.6 กิโลกรัมอยู่ที่ 50 บาทนะครับหางอยู่ที่ 30 นกกระจิบครับผม AB นะครับ 1.8 ถึง 5 กิโลกรัมอยู่ที่ 95 นะครับเกรด C นะครับผม 1.8 ถึง 5.5 กิโลกรัมนะครับผมอยู่ที่ 70 ถึง 75 บาทครับผม ครับและนี่ก็คือราคาของวันนี้นะครับอยู่ที่จันทบุรีระยองตราดนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับยุทธพงศ์ด้วยนะครับผมหากผิดพลาดประการใดยุทธพงศ์กราบขออภัยไว้ที่นี่ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูว่ายุทธพงศ์จะพาทุกท่านไปที่ไหนครับขอให้ทุกท่านค้าขายร่ำรวยคิดสิ่งใดสมปรารถนาที่สำคัญอย่าเจ็บอย่าจนผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะครับฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ผมเฮงๆรวยๆครับสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ